สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนหลังปลดล็อกปลดล็อกดาวน์แล้วเนี่ย ชีวิตของชาวราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีแรกเนี่ยจะเป็นอย่างไร มาดูว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีหรือเปล่าจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมหรือว่าจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหากมีแล้วเราจะป้องกันกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะในช่วงนี้มาดามก็ต้องขออภัยนะคะว่าทิ้งช่วงห่างไปสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวคือมาดามกำลังทำหนังสือเกี่ยวกับมหัศจรรย์โดมิโนอยู่มาดามจะเปิดสอนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดก็ ช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้เป็นรายได้เสริมซึ่งว่าคุณอยู่กับบ้านคุณก็สามารถมีรายได้ได้ก็ตอนนี้มาดามเปิดลูกสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่นะคะพิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่แล้วก็ search หามาดามณัชคนอ่านดวง บอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียนบอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียน เอาละค่ะหรือว่าใครสนใจที่อยากจะเรียนศาสตร์แปลกใหม่ที่มาดามเพิ่งจะคิดค้นขึ้นมาเพิ่งทำทำหนังสือเพิ่งเสร็จนะคะ ก็ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาดามจะเปิดสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่เยแป้นวันที่ห้ากรกฎาคมวันอาทิตย์เรียนห้าอาทิตย์จบนะคะเรียนห้าครั้งห้าสัปดาห์จบจบแล้วคุณสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยเราเริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะเรียนกันทั้งวัน จบแล้วคุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้จริงๆไม่เข้าใจอะไรสามารถสอบถามมาดามเข้าไปในตอนหลังได้ไม่ใช่เรียนจบแล้วเราจะทิ้งกันไปเลยนะคะก็ ใครสนใจก็ไว้ inbox มาถามรายละเอียดกับมาดามได้หรือโทรสอบถามที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยจะเป็นอย่างไร มาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะ เราจะดูกันแบบจักรราศี มาดามขออนุญาตชาวราศีเมษทุกท่าน ขอจับไพ่แทนคุณนะคะ ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย จริงๆแล้วคุณน่ะมีมีอะไรที่ให้ทำอีกเยอะนะ มันอยู่ที่ตัวคุณน่ะ ที่ว่าจะต้องขยันกระตือรือร้นให้มากกว่านี้หน่อยนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ดูจะไม่ค่อยกระตือรือร้น ดูจะเรื่อยๆเฉยๆ ทำแค่เหมือนกับเหมือนกับว่าเราอ่ะ หยุด เอ่อ ถูกล็อก มันมีการถูกล็อกดาวน์นะคะ อยู่กับบ้านมากเกินไป มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ความกระตือรือร้นเนี่ยมันเริ่มหายไป พอความกระตือรือร้นมันเริ่มหายไป มันก็เลยความขยันมันก็ลดน้อยถอยลงไป จริงๆคุณมีโอกาสที่จะทำรายได้หรือจะเก็บเกี่ยวรายได้ได้มากกว่านี้นะ ได้มากกว่าที่ที่คุณคิด มันมีโอกาส มันมีเขาเรียกว่ามันมีงานรออยู่ มันมีผลประโยชน์รออยู่ อยู่แต่ตัวคุณจะทำหรือไม่ทำล่ะ คุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำอะ ทำแค่นี้พอแล้วนะคะแต่ตัวเราเองกลับอยากที่จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่การที่เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่คุณไม่ไม่ขยันไม่แอคทีฟมันก็ไม่โอเคนะ มันก็จะทำให้คุณรายได้ของคุณนะที่เข้ามาเนี่ยมันไม่พอใช้ มันกลายเป็นเงินหมุนซะมากกว่า บวกกับอารมณ์ของคุณน่ะ เดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็ขยัน เดี๋ยวก็ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่เนี้ย มันจะต้องพยายามที่เขาเรียกว่าต้องพยายาม บังคับใจตัวเราเองให้ได้ ที่สำคัญที่สุดคือช่วงมันเป็นช่วงที่เหมือนกับคุณไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ คุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายลังเลแล้วก็โลเลด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจจะกลัวกลัวความผิดพลาด ไม่แน่ใจลังเลไปสมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณทำได้เพียงแต่ในในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีเมษถ้าจะให้ดีเนี่ยหาที่ปรึกษานะคะ หาที่ปรึกษาเพื่อเสริมความมั่นใจของตัวคุณเอง จริงๆคุณเป็นคนที่มีความขยัน มีความเออเขาเรียกว่ามีความคิดดี พูดเก่ง พูดจาโน้มน้าวให้คนเชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นมีศักยภาพพอที่จะทำงาน แต่ไอ้ความโลเลและความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่ากลัวไปหมดทุกอย่าง มันทำให้คุณเลยทำอะไรที่แบบว่าดูเรื่อยๆเฉยๆดูเหนื่อยๆดูไม่กล้า ถ้าไม่มีใครให้คำปรึกษาคุณจะไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรเลย กลัวผิดพลาด กลัวว่าทำไปแล้วอ่ะจะถูกตำหนิถูกว่าได้ แต่ตัวคุณเองเนี่ยถ้าลองได้ทำอะไรแล้วคุณทำอะไรแบบชนิดเอาเป็นเอาตายเลยนะ ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์สักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนอาจจะอารมณ์หงุดหงิดง่ายโมโหง่าย เป็นคนรักแรงเกลียดแรงในช่วงเดือนนี้นะคะ ใครอย่ามาทำให้เกลียดเกลียดแรงเลย แต่ใครอย่าทำให้รักนะก็รักมากเลยทีเดียว รักแบบทุ่มเทรักแบบว่า ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่สนใจไม่สนว่าเขาจะผิดหรือเขาจะถูก ถ้าฉันจะรักสักอย่างนะคะมันมันกลายเป็นว่าใช้อารมณ์ในในการตัดสินใจมากกว่า เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ดูด้วยว่าสิ่งที่คุณคิดว่าว่าดีหรือสิ่งที่คุณชอบมันผิดหรือมันถูก ถ้ามันไปในทิศทางที่ดี ไปในเรื่องที่ถูกต้องโอเคทำไปเลย แต่ว่าเราต้องดูก่อนนะ ถ้ามันไปในเรื่องที่ไม่ค่อยดี เรื่องที่มันผิดกฎหมาย หรือเรื่องที่เราไปผิดศีลธรรม เราอย่าไปทำมันจะยิ่งทำให้เราชีวิตเรามันแย่ลง บวกกันด้วยในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณมีความ เขาเรียกว่าคุณมีความเป็นเด็ก เอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองดังนั้นน่ะคุณจึงต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตรงนี้ให้มากหน่อยคุณเป็นคนที่มีเซนส์พิเศษนะในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเหมือนก็เรามีลางสังหรณ์นะควรจะเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเราเองว่าเออเขาเตือนอะไรมาเราควรเชื่อเพราะว่ามันเหมือนมีลางสังหรณ์ดีๆที่จะมาคอยเตือนคอยบอกคุณอยู่นะคะทีนี้เรามาดูรายได้ของชาวราศีเมษกันดีกว่านะคะว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย รายได้ของคุณจะเป็นยังไงรายได้ของคุณนะมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพียงแต่ขออย่างเดียวว่าคุณต้องกระตือรือร้นให้มากหน่อยเท่านั้นเองคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาเยอะอยู่นะอยู่แต่ว่าเราพยายามแอคทีฟตัวเราเองให้มากขึ้นอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่นิ่งๆนะคะถ้าอยู่กับที่อยู่นิ่งๆแล้วมันไม่โอเคแหละรายได้มันจะไม่ไม่สะพัดนะคะถ้าคุณมีการที่ไปติดต่อนู่นนี่นั่นหรือมีการเรื่องการเดินทางออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนไปเข้าสู่สังคมภายนอกเราอาจจะมีช่องทางอะไรที่มากกว่าเดิมจะทำให้รายได้คุณดีขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงจากเดิมจากว่าเดือน พฤษภามันอาจจะรายได้เท่านี้มิถุนาคุณอาจจะมีรายได้ที่พัฒนาขึ้นมามากกว่าเดิมได้แต่ต้องกระตือรือร้นมากกว่าเดิมนะถ้าคุณทำอะไรที่ย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่แบบเดิมหรือว่าไม่พัฒนาขึ้นมาเลยมันก็ไม่ได้ส่งผลว่าคุณจะมีรายได้ดีขึ้นมาได้นะคะแต่ถามถึงเรื่องรายจ่ายรายจ่ายเป็นยังไงรายจ่ายมีเยอะนะมันรายจ่ายมาจากการขี้ใจอ่อนขี้สงสารโดนหลอกง่ายโดยเฉพาะเรียกว่ารักใครชอบใครมันจะรักแบบลุ่มหลงเชื่อง่ายดังนั้นชาวราศีเมษเตือนไว้เลยนะว่าคุณกำลังจะถูกหลอกง่ายๆนะในช่วงเดือนมิถุนายนมาจากความการอ่อนไหวของคุณเชื่อคนง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นน่ะมันมีโอกาสที่จะหมดเนื้อหมดตัวได้ไหมมันก็มีโอกาสหมดเนื้อหมดตัวได้เพราะอะไรเพราะว่าคุณเป็นคนที่เวลารักใครแล้วรักทุ่มเทไง รักแบบว่าไม่รู้ล่ะจะผิดจะถูกฉันไม่สนใครห้ามฉันก็ไม่ฟังถ้าฉันอยากจะถ้าฉันรักฉันอยากจะช่วยฉันก็ช่วยระวังการที่ว่าเขาเข้ามาทำให้เรารักเขารักเราจริงหรือเปล่าไม่รู้หรือเขาเข้ามาหวังผลประโยชน์เห็นเราเป็นเด็กแล้วหลอกง่ายไม่ใช่ว่าตัวเราเป็นเด็กเราอาจจะอายุเยอะแล้วก็ได้แต่นิสัยเราเหมือนเด็กไงเชื่อคนง่ายนะคะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย <coughs> ทีนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าชาวราศีเมษเดือดร้อนอ่ะจะไปพึ่งใครได้บ้างพึ่งพี่น้องได้ไหมพี่น้องก็พึ่งได้อยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าพี่น้องน่ะเป็นเขาเป็นคนที่พูดเก่งเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องพูดต้องคุยบอกเขาดีๆอย่าใช้อารมณ์เข้าไปหานะ ก็พึ่งได้อยู่นะคะพี่น้องพึ่งพาพึ่งพาได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพี่น้องเราลูกคนเดียวล่ะเราจะพึ่งพ่อแม่ได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณแม่พึ่งไม่ค่อยได้นะคะชาวราศีเมษคุณแม่พึ่งไม่ได้แต่ถ้าจะพึ่งคุณพ่อคุณพ่อก็พึ่งไม่ได้อีกเช่นกันนะคะคุณพ่อเองก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคุณแม่ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันคุณพ่อเองเป็นคนที่เรียกว่าจะให้เราให้เรายืมหรือจะให้เราอ่ะเขาก็กลัวกลัวว่าให้ไปแล้วเดี๋ยวเขาไม่พอใช้ให้ไปแล้วเดี๋ยวเราไม่คืนเขาก็กลัวสารพัดจนทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าไม่เอาก็ได้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่พึ่งไม่ได้นะชาวราศีเมษถึงว่าต่อให้คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็พึ่งพาไม่ได้ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าเกิดว่าเราพึ่งพาพ่อแม่ไม่ได้แล้วเราพึ่งพาเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนฝูงพอพึ่งได้นะเพื่อนฝูงก็เป็นคนขยันขยันทำมาหากินเพราะฉะนั้นคุณพึ่งพาเพื่อนฝูงได้โดยเฉพาะเพื่อนฝูงที่ต่างเพศอ่ะจะให้คุณพึ่งพาได้อยู่นะคะแต่ถ้าเป็นเพศเดียวกันเนี่ยก็อาจที่จะพึ่งยากนิดนึงหรือไม่ก็ต้องคุยกันนานหน่อยคุยกันยาวหน่อยถึงจะพึ่งได้ นะคะแต่ก็ก็เรียกว่าเพื่อนฝูงยังพอพึ่งได้ถือว่าชาวราศีเมษยังได้เพื่อนดีอยู่เนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดชาวราศีเมษที่เขามีเงินทุนอยู่ล่ะเขาอยากที่จะไปช่วงเนี้ยช่วงช่วงมิถุนาเนี่ยมันน่าจะปลดล็อกมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมแล้วเนาะเราน่าที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้เรามาดูซิว่าถ้าชาวราศีเมษคิดอยากจะลงทุน ทำธุรกิจเป็นของตัวเองในช่วงเดือน มิถุนายนเนี้ยมันจะดีไหมมาดามบอกก่อนเลยนะคะว่าชาวราศีเมษถ้าเกิดว่าคุณมีเงินอยู่กับมือเนี่ยคุณเก็บเงินคุณไว้ก่อนเลยอย่าเพิ่งคิดไปลงทุนอะไรในตอนนี้มันก็ยังมีโอกาสสุ่มเสี่ยงอยู่สำสำหรับชาวราศีเมษนะคุณอาจที่จะไม่สวนกระแสเหมือนชาวบ้านเขาคุณอาจที่จะไม่โชคดีเหมือนชาวบ้านเขาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีเงินเงินอยู่มีเงินก้อนแล้วโอ๊ยมันร้อนรนฉันอยากที่จะทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อจะเอาไปเอาเงินมาต่อเงินให้มีเงินมากยิ่งขึ้นมันกลายเป็นว่าเอาไปหมุนซะมากกว่าลงทุนไปแล้วมันเหมือนจมหายแทนที่เราจะมีเงินมากขึ้นกลายเป็นว่าไอ้ธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันอาจที่พอเราลงตูมลงทุนตูมทำลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด มันจะทำให้เราแย่ยิ่งขึ้นมันจะกลายเป็นมรสุมชีวิตเราขึ้นมาเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านเนี่ยมาดามแนะนำเลยว่าชาวราศีเมษอย่าเพิ่งคิดที่จะทำอะไรทั้งสิ้นเรามาดูว่าสำหรับบางคนที่อ่ะฉันไม่ลงทุนแหละฉันชอบเล่นหุ้นฉันเคยเล่นหุ้นมาช่วงนี้ฉันเล่นหุ้นจะดีไหมเล่นหุ้นได้นะคะถ้าสำหรับชาวราศีเมษใครที่คิดจะเล่นหุ้นมีโอกาสที่เอ่อคุณก็มีโอกาสที่จะหุ้นของคุณน่ะอาจจะทำรายได้ขึ้นมาเป็นกอบเป็นกำให้คุณได้แต่ถ้าใครแต่ทางที่ดีควรมีโบรกเกอร์ เพราะฉะนั้นโบรกเกอร์ที่ดีสำหรับชาวราศีเมษต้องเป็นคนต่างเพศกันนะเขาจะนำโชคลาภให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะแบบว่าเวลาแนะนำคุณปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เขาบอกเลยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคิดจะมีโบรกเกอร์สำหรับชาวราศีเมษควรเอาคนที่ต่างเพศกันจะดีกว่านะคะทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีเมษถ้าบางคนชอบเก็งกำไรชอบซื้อที่ซื้อที่ซื้อทางเอามาไว้ซื้อมาขายไปเก็งกำไรเอากำไรอย่างเงี้ยจะดีไหมก็ดีคุณจะได้ที่ดีด้วยนะคะมีโอกาสที่จะเจอที่ดีๆแล้วก็มีโอกาสที่จะขายได้กำไรเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาได้เพราะสำหรับใครที่ชอบลงทุนเล่นหุ้นหรือเก็งกำไรแบบนี้โอเคได้เลยนะคะทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีเมษถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่ เพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเรานะคะเรามาดูว่าเพื่อนร่วมงานคิดยังไงกับกับคุณเพื่อนร่วมงานเนี่ยถ้าถ้าคุณเจอเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขาจะรักใคร่เมตตาเอ็นดูคุณนะแต่ถ้าถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ เนาะด้อยกว่าคุณหรือว่าอายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเขารักคุณเพราะคุณเป็นคนที่ดูแล้วมีมีความเมตตาต่อเพื่อนฝูงนะคะเพราะฉะนั้นนะเพื่อนร่วมงานถือว่าดีนะคะไม่ว่าจะเด็กกว่าหรือแก่กว่าแต่ถ้าเด็กกว่าคุณก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึงตรงที่ว่าคุณก็ต้องไปคอยเมตตาสงสารคอยช่วยเหลือเขาเวลารักใครบอกแล้วไงชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยรักใครก็รักใครอย่ามาทำให้รักนะรักแบบโอ้เอาเป็นเอาตายเลยแต่อย่าทำให้เกลียดนะก็เกลียดกันถึงขั้น ลงไม้ลงมือได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูถึงว่าเจ้านายล่ะ เจ้านายคิดกับคุณยังไง เจ้านายเป็นคนน่ารักนะ เจ้านายเนี่ยเขารักลูกน้อง เพราะฉะนั้นเจ้านายเป็นคนที่มีนิสัยเมตตา อลุ่มอล่วย ช่วยเหลือได้ เวลาเราลูกน้องเดือดร้อนเขาก็ให้ความช่วยเหลือนะ เพราะฉะนั้นตัวเราเองอ่ะอยู่อยู่ที่ตัวเราเองว่าเราควรขยันให้เจ้านายเห็นนะคะ เจ้านายจะยิ่งเมตตาเรายิ่งกว่านี้นะ บางทีเจ้านายมองเราว่าเราเป็นคนที่ทำงานผลงานยังน้อยเกินไปนะ เขาอยู่ในสายตาเขาเหมือนกันนะคะ แต่เผอิญว่าคุณได้เจ้านายใจดี เพราะฉะนั้นถ้าได้เจ้านายใจดีเราอย่าดีแตก เราควรทำให้เขาเห็นว่ายิ่งเขาใจดีเรายิ่งทำดีเนี่ยเขายิ่งรักรักและเมตตาเราเวลาเราจะมีความเดือดร้อนจริงๆเขาช่วยเหลือเราได้นะคะ แต่ถ้าเราโอ้ยเจ้านายใจดีทำยังไงก็ได้เช้าชามเย็นชามก็ได้เขาเขาใจดีจริงเขาไม่ดุไม่ว่าแต่ความเมตตาเขาจะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เหมือนเป็นการยื่นหมูยื่นแมวกับความเมตตานะเขาเมตตาเราเราทำดีไป มันก็จะส่งผลให้กับตัวเราเองว่าเราเดือดร้อนเราก็มีที่พึ่งได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองล่ะแล้วมีลูกน้องบริวารจะเป็นยังไงลูกน้องบริวารเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าคุณรักลูกน้องบริวารเหมือนคนในครอบครัว ดังนั้นน่ะ ลูกน้องคุณเป็นคนดีนะคะ คุณได้ลูกน้องดีสบายใจได้ลูกน้องไม่ไปไหนจากคุณง่ายๆ เพราะว่าคุณใช้พระคุณมากกว่าพระเดชนะคะ เรามาดูถึงว่า ชาวราศีเมษถ้าอยากจะรู้เรื่องความรักบ้างล่ะ ว่าโสดมานานแล้วจะมีคู่ครองกับเขาบ้างไหมจะมีความรักจะมีใครเข้ามาไหมอยากมีคู่กับเขาจังเลยช่วงนี้เป็นโสดมาตั้งนานแล้ว ก็ นะสำหรับคนโสดนะชาวราศีเมษจะมีคนเข้ามานะใครที่มีคนคุยอยู่แล้วก็มีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะคะแต่ใครที่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยก็มีก็กำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงก็จะเจอผู้ชายที่ดีแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่โอนอ่อนผ่อนตามคุณเพียงแต่เขาเป็นนิสัยอาจจะเป็นคนที่ชอบให้คุณเอาอกเอาใจเขาดูแลเขาพูดจากับเขานิ่มๆพูดจาหวานๆกับเขาพูดจาน่ารักใส่เขาเขาจะชอบแบบนั้นนะคะแต่ถ้าสำหรับใครชาวราศีเมษที่เป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงที่เข้ามาแล้วมาดูแลคุณเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นคนน่ารักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีเมษใครโสดอยู่เดือนนี้เดือนมิถุนาเนี่ยคุณมีโอกาสมีคู่แล้วแหละนะคะแต่สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วล่ะช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้คู่ครองของคุณน่ะเขารักคุณดีนะอยู่แต่ตัวคุณน่ะอาจที่จะไม่ค่อยมีเวลาหรืออาจจะ สนใจเอาใจใส่คู่ครองของคุณน้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ ต้องต้องพยายามที่จะเอาใจใส่เขาบ้าง บางทีคุณอาจที่จะเหมือนกับว่าเบื่อเบื่อในนายหรือเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยสนใจในตัวเขาสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นระวังเดี๋ยวเขาจะน้อยใจเอานะ เพราะว่าเขาเองอ่ะเขาก็รักคุณดีอยู่ แล้วคู่ครองของคุณนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีเสน่ห์ซะด้วยนะ บอกให้รู้ก่อนดังนั้นนะคุณนะอย่าไปปล่อยปละละเลยเขามากเกินไป เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ เขาไม่ได้คิดมีคนอื่น เขาน่ารักคุณ เพียงแต่คุณน่ะดูจะห่างเหินกับเขาไปสักหน่อยสักหน่อยนะคะ เพราะนั้นอย่าปล่อยปละละเลยเขามากเกินไป การปล่อยปละละเลยเขามากเกินไป แต่เอาแต่หึง เอาแต่คอยระแวงเขาอะแต่ว่าไม่ค่อยสนใจเขาไม่ได้นะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษก็ถ้าคนที่มีคู่ครองแล้วอะควรพิจารณาตัวเราเราอาจที่จะใช้อารมณ์กับคู่ครองหรือใช้อารมณ์กับคนในครอบครัวมากเกินไปสักนิดนึงนะคะ แต่คู่ครองของคุณนะเขารักคุณดีอยู่ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพของชาวราศีเมษบ้าง ว่าจะเป็นยังไงอาจจะมีอาการปวดหัวมึนงงเอ่อเวียนหัวหน้ามืดอยู่บ่อยๆนะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่ายังไม่เป็นเอ่ออาจจะเริ่มมีเริ่มมีอาการของการเป็นความดันเกิดขึ้น ถ้าใครที่มีอายุ สี่สิบ อัพ ห้าสิบ อัพ ให้ระวังเรื่องเรื่องการที่จะมีความดันเกิดขึ้น แล้วก็ระวังเรื่องระบบเลือดระบบเลือดลมมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเลือดจะไปลมจะมานะคะสำหรับคนที่ ห้าสิบ อัพ มันก็จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเอ่อปวดต้นคอมาจากความเครียดนะคะ ปวดต้นคอ หรือว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้ไอมีเสมหะ แล้วก็เจ็บคอนะคะ ไอมีเสมหะเจ็บคอต่อมทอนซิลอักเสบ มันสาเหตุมาจากอากาศที่มันกำลังเปลี่ยนแปลง ต้องระวังตรงนี้ด้วย มันไม่ใช่โควิด แต่ว่าเวลาถ้าเรามีอาการไอเกิดขึ้น เวลาเราออกสู่สังคมข้างนอกเนี่ย คนเขาจะมองเรากลายเป็นจุดที่คนกลัวได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องสุขภาพตรงนี้สักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนก็ร้อนน่ากลัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบทก็ครึ้มเหมือนจะมีฝน แล้วก็ตกลงมาหน่อย แล้วก็ไม่ตกอย่างเงี้ย คุณต้องระวังเลยอากาศแบบนี้น่ากลัวจริงๆ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นหวัดเป็นอะไรเกิดขึ้นได้และอีกจุดหนึ่งที่ระวังของของการที่ว่าเราเครียดเนี่ย เรากินอาหารเป็นเวลาเวลาหรือเปล่า หรือเราทำงานน่ะ หรือเรามีความเครียดแล้วถึงเวลามันไม่หิว ไอ้เวลาหิวมันก็ดันไม่ไม่มีเวลากินอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ระวังการเป็นโรคกระเพาะเกิดขึ้นได้นะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคกระเพาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะระวังเรื่องที่การนั่งทำงานนานๆมากเกินไปเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดเมื่อยเอวหลังสะโพกต้นขาออฟฟิศซินโดรมได้ แล้วก็ระวังเรื่องหัวเข่า ข้อเข่า ข้อ ข้อตามข้อต่างๆนะคะ แต่ที่สำคัญที่ต้องระวังเลยคือข้อเข่า ข้อเข่าอักเสบเดินแล้วอาจจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้ยิ่งห้าสิบอัพเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเดินเกิดขึ้นนะ อาจจะเดินที่เรียกว่าเดินเหมือนขาสั้นข้างยาวข้างได้ หรือว่าเดินอาจจะมีการเดินกระเพกกระเพกเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีเมษตั้งแต่อายุห้าสิบอัพขึ้นไปนะคะ นอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงนะคะ อุบัติเหตุไม่มีนะคะสำหรับชาวราศีเมษก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพเท่านั้นเอง แต่สำหรับวัยหนุ่มสาววัยที่กำลังเรียน หรือวัยที่กำลังที่คิดว่า วัยรุ่นกำลังจะเรียนต่อ มันยังเป็นช่วงที่ว่าโควิดยังไม่จบสิ้นสักทีเนี่ย มีโอกาสไหมเนี่ยเนาะอยากจะรู้จักมาดามจังเลยว่าจะมีโอกาสได้ต่อมหาลัยไหม หรือจะมีโอกาสได้ต่อปริญญาโทไหม ในที่นี้มาดามมองนะคะว่าถ้าคุณตั้งใจที่จะเรียนจริง คุณมีโอกาสที่จะได้เรียนต่อนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ถ้าคุณเรียนแล้วคุณเอาเป็นเอาตายกับเรื่องเรียนอยู่เหมือนกันสำหรับชาวราศีเมษนะ มีโอกาสที่จะเรียนแล้วตั้งอกตั้งใจเรียนจริง เพราะฉะนั้นนะถ้าคุณขอ ผู้ปกครองก็กัดฟันส่งคุณจนสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้เรียนต่อสำหรับชาวราศีเมษ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสังคมมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไง สังคมมองว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าโลเลขี้กลัว ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าตลอดทั้งชีวิต ในช่วงเดือนมิถุยมิถุนายนเนี้ย คุณเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยจะทำอะไรเนี่ยมันกลัวไปหมด ระแวงไปหมด กลัวโดนนินทา กลัวทำแล้วไม่สำเร็จ กลัวทำแล้วเดี๋ยว โดนคนตำหนิ กลัวคน กลัวเขาว่าว่าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่สำคัญสำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย คุณควรที่จะต้องมีคนน่ะ เอ่อ เขาเรียกว่าหาที่ปรึกษา หาที่ปรึกษาที่คุณคิดว่าคุณเชื่อถือ หรือว่ามั่นใจว่าคนนี้ปรึกษาแล้วให้ ให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณได้ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย จริงๆ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่ขยัน แต่ไอ้ที่มันทำน้อยลงเพราะความไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนี่แหละ มันเลยทำให้คุณอ่ะดู drop ๆลงไปก็เพราะสาเหตุนี้นะคะ แต่ถามว่า ถ้าคุณมีความ ถ้ามีคนมาเสริมความเชื่อมั่นให้กับคุณเนี่ย คุณทำแล้วจะประสบความสำเร็จไหม ช่วงแรกๆอาจจะลำบากนิดนึงนะ มันอาจที่จะเป็นการที่เรียกว่าเหนื่อยหน่อย ยังไม่ ยังไม่ประสบความสำเร็จในช่วงแรก อาจที่จะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง หรือไม่ก็ต้องรอให้มันข้ามผ่านปีนี้ไปก่อน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ ดวงคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ในช่วงนี้ ในช่วงนี้มันยังเป็นช่วงที่วิกฤตอยู่ แล้วมันยังก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องล้มลุกคลุกคลานสัก สักระยะหนึ่งก่อนนะคะ แล้วมันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปท้อถอยกับมัน แล้วเดี๋ยวชีวิตก็จะดีขึ้นเองนะคะ ดวงของชาวราศีเมษบอกแล้วตั้งแต่ทีแรกว่าได้เพื่อนดีนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าจะมีงานมีการเนี่ยโดยมักจะได้มาจากเพื่อนแนะนำให้ หรือ หรือว่าใครที่ เอ่อทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็อาจจะเพื่อนดึงดึงลูกค้ามาให้หรือแนะนำว่าทำอันนั้นสิทำอันนี้สิมันจะทำให้คุณมีงานเยอะได้จากเพื่อนนะคะคุณได้เพื่อนดีเพื่อนที่จะเพื่อนจะเอาโชคลาภเรื่องเป็นเป็นเรื่องงานมาให้คุณซะมากกว่าทีนี้เรามาดูถึงเรื่องโชคลาภโชคลาภบอกแล้วอย่างที่ทีแรกลาภลอยไม่มีนะดวงที่จะไปหวังว่าเอ้ยฉันจะถูกหวยไหมฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหมไม่นะคะดวงนี้ต้องเหนื่อย ต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าไปหวังลาภลอยแต่ถ้าคุณเหนื่อยคุณตั้งใจทำเต็มที่บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บได้เพียงแต่ว่าถ้าเรายังทำอะไรที่มันเรื่อยๆเฉยๆอ่ะไอโอกาสที่เราจะไปหวังว่าทำเรื่อยๆเฉยๆเงี้ยแต่มองว่าเมื่อไหร่จะมีเงินเหลือเก็บกับเขาบ้างอะไรเงี้ยคุณจะไปหวังอย่างนั้นได้ไงในเมื่อคุณยังไม่ได้เต็มที่กับมันเลยนะคะแล้วมาดูว่านิสัยของเอ่อมาดูถึงศัตรูศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยสำหรับชาวราศีเมษมีไหมศัตรูเปิดเผยไม่มีนะด้วยคุณเป็นคนที่มีนิสัยโอบอ้อมอารีอะ โอนอ่อนผ่อนตาม อย่าทำให้โมโหแค่นั้นเองนะคะถ้าคุณโดยโดยปกติแล้วคุณจะเป็นคนที่ ยังไงก็ได้โอนอ่อนผ่อนตามไปหมดแหละแต่เวลาถ้าโมโหขึ้นมานั่นแหละคุณถึงจะเป็นคนละคนเพราะฉะนั้นน่ะศัตรูเปิดเผยจึงไม่มีศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆกลับมีนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องศัตรูลับๆศัตรูลับๆนี่อาจจะมาในลักษณะของการที่เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเวลาเรามีเงินมีทองหรือว่าเรามีอะไรที่เหนือคนอื่นเขาเราก็อย่าไปคุยอวดให้ใครเขารู้หรืออย่าไปแสดงให้ใครเขารู้เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องเก็บเงียบเอาไว้ศัตรูเปิดเผยอาจจะเอ้ยศัตรูลับๆขออภัยค่ะศัตรูลับๆอาจจะมาในลักษณะที่เรียกว่าอาจจะมาขอหยิบขอยืมเงินเราแล้วเราไม่ให้เรางกกับเขาแล้วเขาจะมองเหมือนว่าแหมทีกับตัวเราอ่ะทีกับคนในครอบครัวอะไรเห็นเปจังเลยเห็นมีเงินซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของอย่างที่ตัวเองอยากได้แล้วทำไมแค่แค่นี้ขอหยิบขอยืมหน่อยไม่ได้ก็เลยจะเอาเราไป ก็คิดจะเป็นศัตรูกับเราแล้วก็เอาเราไปว่าในทางเสียเสียหายหายได้เพราะฉะนั้นน่ะถึงถึงจะมีศัตรูลับๆถามแต่ถามว่าทำอะไรได้ไหมถ้าเขาคิดจะทำก็ทำได้แต่ณตอนเนี้ยเราก็ระมัดระวังตัวหน่อยก็แล้วกันนะคะว่าเราต้องดูให้ดีว่าคนที่มาขอหยิบขอยืมเราเนี่ยเพื่อนมันก็มีหลายแบบนะเพื่อนที่ดีก็มีเพื่อนที่มันไม่ดีก็มีเพราะฉะนั้นไอ้เพื่อนที่ไม่ดีเราก็ต้องตัดมันออกไปนะมันจะเป็นศัตรูลับๆยังไงก็ช่างมันก็ทำอะไรเราได้ก็แค่นินทาเราเท่านั้นเองเราไม่ให้เงินเขาสักอย่างไม่ใช่ว่าโอ๊ยไม่อยากมีศัตรูเขาขอยืมเราก็ให้ให้ไปเถอะ คุณก็จะสร้างศัตรูอีกอยู่ดีแหละเพราะว่าคนแบบนี้นะถ้าเขายืมแล้วเขาไม่พอแค่นั้นหรอกเขาก็จะมาเพิ่มเรื่อยๆคุณก็จะไม่ไหวไปเองแล้วพอเขาไม่ได้เขาก็ต้องนินทาคุณเขาก็ต้องเกลียดคุณอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราพิจารณาดูดีๆดีกว่าว่าเงินทองหายากนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดของคนที่เกิดราศีเมษแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ